รับเงินแล้วนะครับสำหรับทายาทอสมที่เสียชีวิต สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับฌกสอสมนะครับจ่ายเงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนเมษายน 2565 แล้วนะครับเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2565 ครับ ดังนั้นนะครับ สมาชิกอสมที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน นะครับ ดูแลนะครับ ไปสอบถาม ทายาทของอสมที่เสียชีวิตนะครับว่าได้รับเงินโอนเข้าบัญชีแล้วหรือยังนะครับซึ่ง ในรอบรับรองเดือนเมษายนนี้นะครับ สมาชิกที่เสียชีวิตระหว่างวันที่1ถึง31 มีนาคมนะครับทายาทก็จะได้รับเงิน 429,381 บาทนะครับ ซึ่งเงินไม่พอหักอีกอยู่ที่ 11,858 บาทนะครับสำหรับเงินโอนคิดเป็นร้อยละ 97.32 นะครับ ดังนั้นเงินที่เหลือนี่นะครับก็จะ โอนให้กับทายาทเป็นลำดับไปนะครับภายใน 90 วันนะครับซึ่งทางฌกสอสมก็แจ้งไว้แล้วนะครับดังนั้นนะครับสอบถามกันนะครับพี่น้องครับสอบถามทายาทว่าได้รับเงินโอนกันครบถ้วนถูกต้องกันหรือยังถ้ายังนะครับก็รีบโทรติดต่อฌกสอสมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรที่ 0661575756 0991149119 0944839991 หรือว่าจะเป็น 0661681549 นะครับซึ่งรายชื่อผู้ที่เสียชีวิตนะครับหมอชาติก็ได้วางลิงก์ไว้ให้พี่น้องได้ดูนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มีรายชื่อนะครับก็ต้องเร่งนะครับทายาทให้รีบส่งเอกสารไปที่ทางฌกสอสมโดยด่วนเลยนะครับเพื่อที่จะได้รับเงิน สงเคราะห์สำหรับ รอบเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อแล้วก็ฝากดูแลกันด้วยนะครับ ทายาทของอสมที่เสียชีวิตนะครับก็จะได้รับเงินสงเคราะห์ตามจำนวนที่ผมได้แจ้งไปนะครับ 429,000 กว่าบาทนะครับซึ่งปกติเขาจะได้รับประมาณ 441,239 บาทก็ รอ งวดที่ 2 ต่อไปนะครับอีก 11,858 บาทนะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากแชร์ต่อฝากบอกต่อนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ